สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับในช่วงแลงค่ะ ของมื้อวันที่ 4 นะคะ เดือนพฤษภาว่าซั่นพี่น้อง ของวันที่ 4 นะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะ มื้อวานนี้แนวทางของปู่ลาวหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ 935 835 นะคะ พี่น้องคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็หลุดไปคือกันพี่น้องคะ แต่ว่าก็ติดตามคือเก่าค่ะ สำหรับแนวทางของปู่วัดป่าอุดรข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะ แนวทางแรกนี้ของปู่ค่ะ สิได้มาเป็นตัวใดแน่ พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ ปู่คะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ ผมก็สิมาฮอดบ้านนี่ปู่คะ ก็เลยโทรถามปู่เบิ่งค่ะ
คืนนี้ก็ฝันอยู่
ค่ะปู่
มื้อเช้านี่ก็เลยขอธูปมาละ เพราะว่าเลขธูปคือเข้าแท้ ทีนี้ก็เลยขอเพิ่นเลขธูปมาละ
ค่ะปู่คะ
เลขธูปก็คือจังเข้าแท้ ซั่นดอก ขอไปลาวเพิ่นก็ให้ไปรัฐบาลเนาะ
<laughs> ค่ะ
เช้านี่ก็เลยขออีก เอาไปลาวเด้อปู่เอ้ย ซั่นดอก ไปขออยู่อันภูมิปู่เด้บัดนี้
ค่ะ
ขออยู่หาพาข้าวให้เพิ่นก็เลยอัน ไปจุดธูปนำล่ะ
เอา ปู่หม่องนี้แม่นคักอยู่ปู่คะ
ขอยามใดเพิ่นก็ให้ยามนั้นล่ะ แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นก็บังตัวเลขแหน่ เฮาก็แปลเอานำเอา
ค่ะปู่
แต่ว่าเพิ่นขอยามใดเพิ่นให้ยามนั้นล่ะ แต่ว่าเฮาต้องฉลาดนำนะ
ค่ะ
บางเทื่อเพิ่นก็ให้ตรงๆ คือจั่งงวดอันนั่นเด้ งวดอันนั้น งวดนั้น สี่หยังก็ 45 บ่
845 บ่ค่ะปู่
บ่ งวด 45 มันออกล่างแหม ของรัฐบาลมันออกบนแหม งวดนั้น 45 มันก็เข้าตรงๆ ตัว
ค่ะ
แม่น 845 ละ แม่นแต่สามตัว เออ เพิ่นให้สองตัว
ค่ะ
แม่น แม่น เพิ่นให้แต่สองตัว
ค่ะ
เพิ่นบ่ให้สามตัว
ค่ะปู่
เอาเลขฝันนำเนาะ
โอ้ ปู่ฝันแล้วติคะ
ฝันเมื่อคืนนี้แล้ว
ค่ะ
ฝันเห็นแต่รถหกล้อบัดนี้เห็นรถเลยบัดนี้เห็นเป็นคันเลยบัดนี้
ค่ะ
เห็นรถเลยบัดนี้
ค่ะ
รถหกล้อเลยบัดนี้รถหกล้อแต่เก่าปู่ก็มีแต่ทะเบียนละ
ค่ะ
201รถหกล้อทะเบียนรถ
201 สวัสดีค่ะปู่
ทะเบียนรถ 201
ค่ะ
เอาไปเปลี่ยนบ้านก่อนเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
ทะเบียนรถเมื่อคืนนี่ฝันเห็นรถหกล้อซะเด้
ค่ะ
แต่ว่าผันมีเปลแขวนอยู่เทิงหางบัดนี้
ค่ะ
มีเปลแขวนอยู่เทิงอัน เปลแบบผู้นอนแหม
ค่ะ
แขวนอยู่เทิงหั้น ผันมีเงินเหรียญบัดนี้อยู่ในหั้น
ค่ะปู่
มีเงินเหรียญอยู่หั่นแล้ว เงินผู้ใดมาเหี่ยอยู่ในอันนี่เนาะบัดนี้ซั่นดอก
ค่ะ
ปู่ผันฝันเห็นแล้วผันบ่เอาเลยบัดนี้ ผันจักลงมาอีหยังบัดนี้ เขาสิเอาควายอันเรารถไปแก่ควาย ผันแม่นหมู่ ไปเป็นหมู่มาขับบัดนี้
ค่ะปู่
หมู่เสี่ยวบักนี่มันเคยเห็นมัน มันก็เป็นตาหาเด้
ค่ะ
พร้อมกัน ผู้ค้าขายนำกันนี่นะ
ค่ะ
ก็เลยเห็นมันก็สิไปเอา ก็ย้านเขาว่า มันบ่แม่นเงินเจ้าของ
ค่ะ
ที่แรกบ่เอา เห็นอยู่บ่เอา มีเหรียญบาท เหรียญ 5 เหรียญ 10 นะ
ค่ะ
นี่ล่ะคือแม่นเพิ่นสิมาบังตัวนี้นำบ่ซั่นนี่ เหรียญบาทก็สิเป็น 1 เหรียญ 5 ก็สิเป็น 5 เหรียญ 10 นี่มันสิเป็นหยังวะ
10 ก็สิ 10 แหละค่ะปู่
10 นี่สิเป็น 0 บ่ 10 แหม มันมี 10 แหม ก็สิเป็น 0 ทนตัว เพราะว่าเหรียญบาทเฮาก็เป็น 1 แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เหรียญ 5 ก็ว่าเหรียญ 5 อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้เหรียญบาทนี่มันสิ ตัวเหรียญ 10 นี่ ผู้ว่ามันสิเป็น 10 ก็เลยเอา 0 ใส่ซะบ่ซั่นนี่
จ้ะปู่คะ
มันก็สิเลยเป็น 150 เนี่ยบัดนี้
ความฝันก็
อันนี้เลขแปลออกว่า
150 นะคะ
อันนี้เลขแปลออกคือเงินอยู่เทิงอู่
ค่ะ
อาจมันสิเป็นบน เพิ่นให้ตัวหนึ่งบน ตัวหนึ่งล่างสินะ
ค่ะ
เพราะว่าทะเบียนรถนี่มัน 201 เราทะเบียนรถอะ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นยามใดก็มันออกทะเบียนอยู่เด้ คันฝันเห็นรถคันนี้งวดนั้น งวดนั้นฝันเห็นพระครูซี้ใส่อยู่ทะเบียนรถนี่ว่าซั่น มันมาฮอดสามตัวโต๊ดพุ้นบ่
แม่นค่ะ ปู่ งวดนั้นน่ะ ค่ะ
มันปู่ฝันเห็นนี่ มันคันปู่ฝันนี่ฝันน่ะมันแม่นอยู่เด้
ค่ะ
ก็คือมื้อสิออกมื้อนั้นแหล้ว ก็เพิ่นก็ให้ควายสองตัวชนกันก็ เพิ่นก็ให้คักอยู่เด้ แต่ว่าเฮายังบุญบ่ทันฮอดเนาะ
แม่นค่ะปู่คะ
เพิ่นก็ให้คักอยู่ วันใดมื้อสิออกว่าเอาเม็ดเดียวแล้วปู่ ซั่นดอก ให้เป็นโตโลดซั่นดอก เพิ่นฝัน นั่นเพิ่นฝันให้เป็นปัญหาบัดนี้
ค่ะ
โอ้ย จังได๋มาต่อกันกะดอกกะเดี้ย ปานเลข 11 แหม ปู่เบิ่งแมว แมว ปานเลข 11 แต่ว่าอยู่ในความฝันนะ
ค่ะ
แทนที่ว่าได้เอาสองตัวชนกันก็สิเอา 22 กับ 11 กับนี่กับ โอ้ย กับ 44 นี่ก็สามคู่นี่ก็เต็มแล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เนี่ย ปู่ฝันแม่นอยู่ แต่ว่าเฮายังเอาบ่ได้จังซี่แหม
ค่ะ
เนี่ย ปู่ก็ตีเอาทะเบียนรถนี่ล่ะ
ค่ะปู่
201 แล้วก็เห็นเงินอยู่เทิงรถนั่น ปู่ตีว่าเป็น 150 นั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจักมันสิแม่นบ่แม่น แต่ว่าเอฟซีกับแอดมินตีซอยปู่นำแหน่เด้อ
ค่ะ
มันมีเหรียญบาท แล้วก็เหรียญ 5 เหรียญ 10 นะ อยู่ในกันนำกันนั่นล่ะหลายอยู่
ค่ะ
แต่ว่าปู่เดี๋ยวเบิ่งนั่นมันเป็นเงินนั่นล่ะ เป็นเงินซุมนี่ล่ะ
ค่ะ
วางอยู่ในอูเปนะ ที่มันเขาเจ้านอนเปแล้วเงินเหี่ยวจากถุงบ่ซะนี่
จ้ะปู่คะ
ที่แรกปู่เห็นอยู่ เฮ้ย เงินผู้ใดมาอยู่ในเปนี่ซะนี่
ค่ะ
ฝันขึ้นยังจักจังไดไปอยู่เทิงรถดอก บัดนี้ก็เจ้าของก็จักลงมาบัดนี้
ค่ะ
บัดนี้หมู่สิมาขับเอารถ บัดย่านเขาเห็นว่าเจ้าของสิไปเอาเงินอยู่เทิงเปบัดนี้
ค่ะ ปู่คะ เอาปู่คือเสียงเงียบไปบัดนี้ พี่น้อง โทรหาปู่ใหม่นะคะ ค่ะปู่
นี่ล่ะปู่ก็แปลงสิล่ะ
ค่ะ
แค่นั้นก็ มันก็มีเลขธูปนำเนาะ
เลขธูปตัวใดก่อนคะปู่
เลขธูปมันเป็น ปู่ว่ามัน 730 นั่นล่ะ
ค่ะ
เลขธูป
ค่ะ
มันจะเอาตัวแปรไว้นำก่อน เป็นตัวแปรมันเพิ่นคือจังออกแล้วเมื่อวานนี้ก็เลย
ตัวใดคะปู่
ตัวแปรมันก็จะเป็น คันตัวแปรมันก็จะเป็น 789 แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าตัวท้ายมันนี่ มันเป็นคือ 0 คือ 9 แล้วก็ 3 กับ 8 ตัวเดียวกันนะ
ค่ะ
อันนี้เลขธูป
มาแล้วก็สิมาอีก ได้คือเก่าแล้วค่ะปู่ค่ะ
ก็บ่แน่อันนี้เนาะเลขธูปเนาะไปสักสองคู่เนาะ
ค่ะ
ในเอาขึ้นให้เพิ่นเบิ่งนำเอา FC เพิ่นเบิ่งนำเอาหาเทียบางเทียมันก็เป็นตัวบังแน่หาเทียผู้มีดวงก็สิได้ดอก
ค่ะ
เพราะมันก็เข้าตลอดอยู่เลขธูปปู่ก็เลยขอเพิ่นเพิ่นก็ให้รวดดอก
ค่ะ
เอาไปได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
เอาปู่สิอวยพรให้เด้อ
ค่ะปู่
เอาให้พิจารณาเบิ่ง FC ก็เลยปู่ก็เรื่องเลขฝันกับเลขธูปนี่ละ
ค่ะ
มากระจัดขัดกับพานให้เป็นแนวทางนี่ก็เลยปู่ก็ได้จังซี่ก็ให้จังซี่ละ
ค่ะปู่
ให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำ FC ก็เลยอันผู้คนติดตามก็เลยติดตามปู่ก็เลยเพิ่นกดไลค์กดแชร์เพราะมีกำลังใจทุกคลิปเนาะ
ค่ะ
เอาปู่สิไว้
ค่ะ
เออ
จ้าปู่
ให้ผู้เพิ่นติดตามก่อนผู้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างโลด
ค่ะ
มื้ออื่นเนาะวันที่5เนาะ
ค่ะปู่คะ
วันพ่อวันเจ้ามื้ออื่นเดี๋ยวเบิ้ลไว้จักคู่นี่เด้อ
ค่ะ ตัวไหนคะ
เบิ้ลไว้ 55เนี่ยเดี๋ยววันพ่อมา
ได้ค่ะ
ลืมตัว
ค่ะ
เอาพี่โชคพี่หมันทุกผู้ทุกคนทั้งที่เอมิ่งเฮงๆปังๆ2
ค่ะ
ทุ่มมื้ออื่นก็ได้จับเงินแสนเงินล้านผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะปู่
เอาเฮงๆปังๆเจริญพร
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะปู่เล่าฝันนะคะฝันเห็นรถนะคะ ทะเบียนรถของปู่เนี่ย201นะคะพี่น้องคะ201นะคะแล้วก็มี150แล้วก็55นะคะพี่น้องคะเลขธูป730 789นะคะพี่น้องคะ730แล้วก็789นะคะสำหรับแนวทางของปู่ค่ะในงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะในงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแนวทางของปู่เล่าบ่เข้านะคะแนวทางหลุดไปนะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็ติดตามคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องติดตามคือเก่านะคะพี่น้องคะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นเรื่องธรรมดานะคะติดตามคือเก่าค่ะพี่น้องคะเอาอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางข้ามโขงนะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของปู่วัดป่าอุดรข้ามโขงทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ